เราจะไม่ซ้ายสุดขั้ว เราจะไม่ขวาสุดโต่ง เราจะไม่โกง ไม่ปล้นชาติ
ในกรณีของท่านพลเอกประยุทธ์ ท่านเคยเป็นอดีตผู้บังคับบัญชาเรา และท่านได้พูดให้เมื่อวานนี้แล้วนะครับ ผ่านทางโฆษกรัฐบาลว่าท่านไม่ได้มีความเกี่ยวข้อง กับพรรคสร้างอนาคตไทยที่เราเปิดในวันนี้ เราจะไม่เสนอพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เป็นนายกรัฐมนตรีในบัญชีรายชื่อของแคนดิเดตของพรรคครับ
วันนี้ พวกเรา มาเพื่อแสดงประกาศเจตนารมณ์ร่วมกัน ที่จะทำงานให้บ้านเมือง ร่วมกัน แก้ปัญหาที่สั่งสม และสร้างอนาคตไทย ผมเรียนว่า สร้างอนาคตไทย จะไม่ได้เป็นแค่พรรคการเมืองครับ แต่เรา จะเป็นพื้นที่เปิด เพื่อรวบรวม กลุ่มคน หลากหลายสาขาอาชีพ ในทุกภาคส่วน ทุกเพศทุกวัย ครับที่จะมาช่วยกันระดม ความคิดเห็น ช่วยกันคิด ช่วยกันทำ ช่วยกันคนละไม้คนละมือ เพื่อ ฟื้นเศรษฐกิจ ฟื้นฟูประเทศ ขับเคลื่อนการพัฒนาเพื่ออนาคตที่ยั่งยืนสำหรับคนรุ่นต่อไป พวกเราได้หารือ แล้วก็เห็นพ้องต้องกันนะครับว่า สถานการณ์ในขณะนี้เนี่ย มีความน่าเป็นห่วงมาก ทั้งมิติ เศรษฐกิจ สังคม และการเมือง โดยเฉพาะด้านเศรษฐกิจ ปัญหาปากท้องของประชาชน ที่กำลังเดือดร้อนไปทุกทั่วหย่อมย่า รายได้ ของคนทำงานที่ถดถอย สวนทางกับ ค่าครองชีพที่สูงขึ้น อีกทั้ง ภัยพิบัติโรคระบาดโควิด ที่ จริงๆแล้วเราก็ยังไม่เห็นว่าจะไปถึงจุดสิ้นสุด เมื่อไหร่อย่างใดนะครับ ในมิติ ของ ทางด้านสังคม เมื่อเศรษฐกิจ สะดุดลง ก็ซ้ำเติม ปัญหาเรื่องความเหลื่อมล้ำให้เพิ่มมากขึ้น ครับซึ่งกระทบต่อ ความมั่นคงทางสังคมที่อยากเห็นสมการการเมืองที่เปลี่ยนแปลง เพื่อให้ประเทศสามารถ ที่จะเดินหน้าต่อไปได้อย่างราบรื่นอีกครั้งหนึ่ง พรรคสร้างอนาคตไทย ในการทำงานของเราครับ ผมเรียนว่า เราจะไม่ซ้ายสุดขั้ว เราจะไม่ขวาสุดโต่ง เราจะไม่โกง ไม่ปล้นชาติ เราอาสาเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้คนไทยครับ เพราะฉะนั้นในวันนี้ผมขอถือโอกาสเชิญชวนทุกท่าน มาสร้างอนาคตไทยด้วยกัน ขอบคุณครับ
วันนี้ไม่ใช่วันเปิดพรรคครับ แต่วันนี้คือวันที่เราเอาผู้ที่มีเจตนารมณ์ที่จะสร้างพรรคการเมือง มานำเสนอและแนะนำต่อพี่น้องสื่อมวลชน และสาธารณชนเป็นครั้งแรก พรรคการเมืองนี้เกิดขึ้นด้วยสถานการณ์ของบ้านเมือง เราจะเข้ามาแก้ปัญหาที่จมลึกกับสิ่งที่น้องประชาชนลำบากทุกข์ยากในปัจจุบัน เราจะต่อสู้ในสิ่งที่กัดกร่อนและทำลายบ้านเมือง ในกรณีของท่านพลเอกประยุทธ์ ท่านเคยเป็นอดีตผู้บังคับบัญชาเรา และท่านได้พูดให้เมื่อวานนี้แล้วนะครับ ผ่านทางโฆษกรัฐบาลว่าท่านไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับพรรคสร้างอนาคตไทยที่เราเปิดในวันนี้ เราจะไม่เสนอพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เป็นนายกรัฐมนตรีในบัญชีรายชื่อของแคนดิเดตของพรรคครับ